ครับสวัสดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ นะครับ ที่ได้ยินเสียงเนี่ยคือเสียงฟ้าฮ้องนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง <laughs> โดย ทันทีนะครับขามมือนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงทันทีเลยนะครับ พี่น้องขับมือวานนี่แดดจะวันที่เผานะครับมื้อนี้กลับกันเลยนะครับตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่มีฝนฟ้าคะนองกระจายลมแรงก็มีลูกเห็บตกได้นะครับ ทั่วประเทศไทยพี่น้อง นะครับได้ยินเสียงฟ้าฮ้องกันพี่น้องได้ยินฟ้าฮ้องมาแล้ว นี่นะครับตอนเช้าช่วงก่อนเก้าโมงนะครับพี่น้อง นี่นะครับถ้ายินเสียงแบบนี้แล้วนะครับ โอกาสที่จะตกนี่สูง <laughs> นะครับ อากาศเย็นสบายตอนเช้าๆนะครับมันนี่ลมแห้ง นี่พี่น้องเดี๋ยวออกมาทุ่งมาทานะครับ มาเบิ้ง นะครับปล่อยเบิ้งหยังนะครับเบิ้งเขียวขจีดีนะครับ ถ้ามีฝนมานี่ เปะฝนแห้งจะน้อยพี่น้องใส่ปุ๋ยได้เลย นะนะครับอย่าแต่ว่าตกแล้วนี่ทิ้งช่วงไปหายไปเลยบัดนี้